ปั้น ปั้น ปั้นกันมา มาเร็ว เอามา เร็ว มา ลงไปทำไม ฮะ ลงไปทำไม มาเร็วเอาลงไปกับ ข้าวผัดเลยเนี่ย นะข้าวผัดขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ไวมากไวมากสุดยอดสุดยอดสุดยอดเก่ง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  โอ้สุดยอดสุดยอดเอาเหลือ ข้าวปั้นอันนี้ข้าวปั้นมา เร็ว เร็ว มาเร็ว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  ข้าวปั้นขึ้นมาไหม มาไหม เห็นพี่เขาขึ้นมาไหมเนี่ย เนี่ย พี่เขาปัดขึ้นมานอนตรงนี้แล้วเนี่ย พี่เขาปัดขึ้นมานอนตรงนี้แล้ว ขึ้นมาเร็ว เอามา ลงไปยังไงลงไปกับพี่เขาเหรอ ฮะ มาเร็ว จะไปขึ้นต้นไม้เหรอ ฮะ ฮะ ได้แหละอันนี้ขึ้นได้อยู่ มาเร็ว มา อันนี้มา มาเร็ว ลูกแมวครับลูกแมวน้อยนะครับผมไปเล่นกับพี่นะครับผม ลงไปเล่นกับพี่นะครับพี่ข้าวผัดก็ ขึ้นมาได้แล้วนะครับผมกระโดดขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลยนะครับ ข้าวผัด นกคนนุ่มๆตัวนิ่มๆนี่นิ่มนิ่มมาก ลงไปแล้วขึ้นไม่ได้นะเนี่ยขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้นะดูคอยดูก่อนนะครับคอยดูก่อนนะครับ ขึ้นมา มาแล้ว มาแล้วนี่นี่นี่ วิ่ง วิ่งกระโดดเลย นั่นก็ลงไปทางกำแพง ลงไปทางกำแพงไปโดดลงไปไป เอา ยังไม่เอาไม่เอาได้ไง ไม่เอาไม่เอาก็ไม่ได้ขึ้นมาสิ ฮะ ไม่เอาไม่เอาก็ไม่ได้ขึ้นมาสิ ขึ้นมาเนี่ยพี่เขานอนอยู่เนี่ย
ขึ้นมาได้เนี่ย
ฮะ
ขึ้นมาได้
อันนี้มา
โดดแล้วขึ้นหนึ่งบอกมาได้โดดมาหอด